เฟิร์ส เนเพอเอ้ย
เยอะเยอะนะ
เอ้ยรีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้านมึงช่วยดิ เนี่ยเลย มันกลัวไฟพวกเนี้ย ไล่มันออกไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้านากันทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมนะครับจะกลับมาหาพ่อน้องเฟิร์สนะ ก็วันนี้มากับน้องเฟิร์สด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ มากับน้องบาสด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมบาสแดนป่าพารอนครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปเยี่ยมพ่อน้องเฟิร์สกันซึ่งผมไม่ได้มานานแล้วนะ ก็พ่อสบายดีใช่ไหมเฟิร์สล่าสุดที่มา
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเดินทางเข้าไปหาแกดูนะน้องเฟิร์สนะ ก็โอเคครับพี่ FC ครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมจะขออนุญาตเดินทางเข้าไปหาคุณลุงผีโพงก่อนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องบาสด้วยนะครับ
บาสเดินป่าพารอนครับ
โอเคครับพี่ FC เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าครับ ไป ไปนำหน้าเลยหนู ว่า เก็บอ่ะ
สเกอร์ศาสตร์ได้เอากูคุยเนี่ย
เฟิร์ส พี่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ว่ะ
เยอะ
ก็ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไฟฉายลุงของพ่อน้องเฟิร์สที่กูเอามาให้
ใช่ป่ะ
เออ เฮ้ย
บ้านตัวอะไร เฟิร์ส เนเพอเอ้ย แกทำอะไรกันวะ เฮ้ยไอ้บาสลุงพี่พงษ์กันมาไอ้บาส ไป
เยอะเยอะนะ
เออรีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บาสมึงช่วยดิ เฮ้ยเฮ้ย ระวังระวัง เหมือนเป็นสมิงที่เราไปปราบตรงหม้อพี่เขมรเลย แค่กันเนี่ยกระเซ็นมันก็ เฮ้ย บาสระวังระวังกว่าช่วยเจ้าวะ เฮ้ยเฮ้ย บาสบาสบาสใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย
ดูใช่ไหม
สงสัยหม้อพี่เขมรยังไม่ไปไหน เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ใจเย็น มันทำอะไรวะลุงพี่พงษ์แกเป็นไรปะ
อ่ะโอ้ได้ถามไหมล่ะมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นะ เบอร์เบอร์
ทำอะไรลุงพี่พงษ์ เฮ้ย
บัสใจเย็นระวัง
ลุง
อะไร ลุงเป็นไงบ้างวะไอ้บัสไอ้บัสเฟิร์สเฟิร์ส
พี่พงษ์ลุกเร็ว เฮ้ยลุง
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
มาทางนี้ลุง
ลุงเป็นไรปะ
พี่เพิ่มมาสิ
รอบนี้แบบ
ไหวปะครับ
น่ากลัวกว่าเดิมอีกกับพี่ FC
ลุง
ลุงไหวปะบัส
เดี๋ยวก็เมื่อเลยเมื่อเลยซีเลยนะ อยู่บ้านนะเมื่อเลยซีแหละ
ก็ใครเปิดกันนะ
เมละเมละเมละอย่าอยู่ละเมละ ลุง
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ระวังด้วยนะเฮ้ย มันที่ช่องกันเลย
เดมิชิ
เมื่อกันเลยนะ
เท่าไหร่
พี่แหละเดี๋ยวก่อนนะพี่แหละพี่แหละ
โย
เปิดไม่ใช่เลย
ลุงมันก่อนเร็ว
โย
ลุง
เฮ้ย บัสบัสเอาลุงนั่งลงก่อน
จะปล่อยตา
กางเกง ใครวะเนี่ย
กางเกงกู
มึงมาให้ลุงเหรอ
เออ ไปไหนแล้ว
นะ
กูไม่รู้อ่ะเฟิร์สดูพ่อกันดิ เฮ้ยเฮ้ย ลุง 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 ลุง
จี
ลูกหัวไม้ก่อน
จี
เฮ้ยบ้าเลย
โย
เฮ้ยตังค์ไงวะเฟิร์สจะไปจับ
เฮ้ยอย่าไปเก็บม้วนนะเว้ย
โอเลชื่อ
เบิร์ด โยได้โย
เย
มันเมื่อเลยเหรอ
เต็มเลยกี่บาทวะ
โอเดซึนะ
เฮ้ยปืนเหรอ
มีปืนด้วย เออ
ไปเช็คด้วยพี่ ใช้ได้เลย
โอ้ยอุ้ยไม่มาอยู่เลย
เก็บของคนอื่น เขามาถวายอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้เอ้ยทำเป็นแบบ ยืมเขาก่อนปะเหมือนจะทำยิงมันอะ
ได้ ตอนนี้ลุงพี่พงษ์ยังไม่ได้สติเลย
ให้
เอาไฟเอาไฟ
พ้องเลยยีเนี่ยว่า
มึงหาจุดไฟให้ลุงพี่พงษ์อันหนึ่งดิ เนี่ยโฟม เปิดเอ็งจุดให้พ่อเองเลย เชื่อพี่จุดกองไว้ตรงนี้นู่นน่ะตรงเท่านั้น
นี่ สี่เคเหรอ
ตรงนี้ก็ได้ โอเค จุดกองไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน
เหมือนปืนเลยนะดูดิเหมือนปืนสั้นอะ แต่เป็นของเล่น
ไปเลย
เนี่ยเอ็งจุด
นะ
คือดูแกดิ มันหมดสติอยู่เลย
เปื้อเฉยเลย
เพื่อ
มันไปไหนละเบิร์ด
กูไม่รู้อ่ะ
เบิร์ดเหนื่อยอะ
ได้ป่ะเฟิร์ส
อุ้ยดา
ไม่ติดก็ไม่เป็นไร เฮ้ย ไม่ติดก็ไม่เป็นไรเฟิร์ส เอ็งคอยอยู่นี้แล้วกัน คอยดูแลพ่อ ว่าน้องเฟิร์สอยู่ไม่ได้หรอกว่ะ เพราะว่ามีแต่เด็กไง มันไปไหนละ
ไม่รู้
มึงเห็นมันไปทางไหน
ไม่รู้ เฮ้ย ยิงนะ
ไอ้เฟิร์สสามีเมียเฟิร์สจุดไฟดิเฟิร์ส
ยิงนะเข้ามามีปืนนะ เปิดไฟไหมพี่มา
มา
ไป
มามา มา
ไป
มา
เน่คูใช่เลย
มันกลัวไฟอยู่นะ
มาเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยยิงนะมีปืนนะ โอเคนะอ่ะ โอเคนะอ่ะ
เฟิร์สส่องไฟฉายพี่ไปส่องไฟฉาย
เฮ้ยมาดิ
ส่องไฟฉาย
มีปืนนะ
รีบเปล่าๆอ่ะแค่เดียวเอ้ย
โอเคนะอ่ะ
โยนในชัวอยู่
มิวมิวโอเคนะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
บาสไฟแช็กมึงอ่ะ มึงจุดไว้ดิ มันกลัวไฟพวกเนี้ย ขนาดที่พี่เมาส์ไปป้ามยังกลัวไฟเลย
นั่นนะ
ลูกพี่ของปืนยัง
สามเมเชียมิชีมาสามเมเชีย
บาสระวังนะ แล้วพวกผมต้องคอยดูแลลุงพี่พงษ์ไว้ด้วยนะ คือจะขับไล่มันออกไปก่อนนะ
อยู่โอได้มิชิ อ๋อเฟิร์สไป
ไปสิป่ะแล้ววะ เนี่ยไปสิอะ ระวังนะบาส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ได้ไม่ชี้อ่ะ
ระวังระวัง ต้องระวังมากๆ
ก่อไฟก่อน น่าจะก่อได้อยู่เบิร์ด
เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อไฟส่งไฟให้ลุงพี่พงก่อนนะ เพื่อจะได้ปลอดภัยเดี๋ยวเวลาเรากลับปุ๊บเราค่อยดับเนาะ
อืม
จะได้ลุงไฟไม่บ้านลุงพี่พงนะใช่ไหมเฟิร์ส
แม่
Iya.
เฟิร์สเฟิร์สไอ้บาสไอ้บาสมันมา ไล่มันไปก่อน เฮ้ย
ลี่
จุดไฟเร็วๆ มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น PFC เฟิร์สคอยดูไว้นะ มึงต้องกำหลายๆอัน
ตีแล้วตีแล้ว น่าอีละเยอะน่าอีปื้นอ่ะเข้าไปละ
ไม่มึงต้องกำหลายๆอันอันเล็กๆอ่ะกำไปอ่ะ เนี่ย ฝั่งนี้ดิ เร็วๆดูไฟมันจะดับ เอา ให้มันเอาไม่ชิดกันมันจะติดไหมล่ะน่ะ ระวังต้องคอยดูด้วย
ไม่ร้อน
ติดยัง เฟิร์สมันไปไหนละ ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว มา ตั้งลงเลย เฟิร์สนี่นะ ป้องกันพ่อเองก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตป้องกันลุงพี่พงก่อนนะ ลุง ลุง เสีย ลูกเพิ่ง ลูกเพิ่งเปิดก็ไหนชุกขั้วอยู่
เปเว
ไปไหนแล้ววะ เอ็งจับอะ
ไม่เจอเลย
เนี่ยชะกงด้วยมีอ่ะ เอ้ยอย่าสินะ
ไฟติดแล้วนะ วัดมึงทำคบเพลิงไปอันหนึ่งเลย ไม้ไผ่ดีๆอ่ะจุดไฟให้ติดอ่ะ เนี่ยบาสเฟิร์สหยิบไม้พี่บาสดิ จี้ไฟไปเลย มา พอแล้ว
มา
โอเคตอนนี้พร้อมลุยมากแล้วนะ ผมก็ไม่รู้นะมันอยู่ไหนละ อยากถือไม้ป้องกันตัวแต่มันไม่กล้ามานี่แล้วพี่ FC พร้อมยัง
ไปนี่พี่
เร็วๆดิ
两ขึ้นลูกไก่ได้ปะ
เฮ้ย
ว่า两ขึ้นลูกไก่ละ
ไม่อะ เยอะนะ
ไฟไม่ติดไม้เลยวะ
เนี่ยมันอยู่ไหนวะ พ่อก็เป็นอันตรายกับพี่พงษ์ด้วย ตั้งชื่อลุงว่าอะไรดีก็ยังไม่รู้เลยครับพี่ FC คอมเมนต์บอกมาได้นะ ตั้งชื่อว่าเฟสนะลุงเฟส เพราะน้องชื่อเฟสลุงชื่อเฟส
พ่อชื่ออะไรนะ
ตั้งว่าลุงบุญมี
ลุงบุญมี
ได้ยังวะ อันนี้
มันตุ่มไม่ติดอยู่ดี
ลุง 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 ลุง
เนี่ยกระทากูคุยนะอย่าอ้อมมีไก่ทองกูคุยที่ไผ่
ลุง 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 เฮ้ยเฮ้ย ลุง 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 ลุกไหวเปล่า นั่งนอนลงก่อนนอนลงก่อนนอนเฉยๆลุง นอนเฉยๆก่อน นอนเฉยๆไว้ก่อน ผมว่ามาช่วยแล้วนอนเฉยๆก่อน
ห้องเออมิเตอร์เออได้ยินไง
เจ้าเดินมีเสืออยู่วะ นอนเฉยๆก่อน บ้านในเลยดองนั่นอยู่อ่ะเดินคุยช่องมาคุย ลุง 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 ที่คู่มันอ่ะโอ้ยไม่น่ะ
เนี่ยนะ
เออ
ลุง
ลุงผมจุดไฟให้นี่นะ ลุง
มันติดยากจังวะ
ลุง นี่นะไฟแช็กลุงกลัวป่ะเนี่ย อ่ะ
อืม
นี่ปืนนะเก็บไว้คู่มัน ไปไป ติดแล้ว ไว้แล้วอะ ฮะ
ไป ไป ลุย เปิดมา ไปนะ
มีมาไอ้กับเซฟกายอ่ะ
อ๋อเวียเวียนะ
แกช่วยจะมาชูเพียง แกใจสกุ
โอ้พอแล้ว
ขับไล่มันออกไปเลย
โอ้พอแล้ว
อยู่ไหน
โอ้ท้องโล
เขาแหละ
ท้อง ได้ ได้คุเถอะ
แกใจหลองไข่นะ เฮ้ย
อุ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฟิร์สเป็นไรป่ะ
นี่นะ
เป็นไรป่ะ บาสมาไอ้กับเซมไกอ่ะ มีนะตอนนี้ผู้ผมก็จุดไฟให้ลุงพี่บอก
นี่อ่ะอยู่นี่นะ
มีอ่ะโอเดมีเขีย เนี่ยเดี๋ยวเมื่อไพ่กันหน่อยโอเดข้องไพ่นะ
แต่ไม่หรอก เดี๋ยวได้มี สู้แล้วดิใช่ปะ
ระวังนะบาสคือจะขับไล่ให้มันออกไปก่อนนะ บาสเมื่อยี่อันนั้นนะ ใจหน่อยใจหน่อยเบ้ย มีนีเบ้ย ไล่มันออกไปก่อน ตอนเนี้ย มาคือโดนอะ
โดนแล้ววะ
ไล่มันดิมึงเดินเข้าไปไล่มันดิ
ไป กี่ กี่
เผามันเลย เหมือนมันหนีแล้วนะ หนีไปยัง
เออ กี่ ไปละ
ไล่ไปเลยตามไล่มัน
เม
จะตามอีกป่ะ
มีมาอ้องแน่
เบ้ยเมื่อพายรีบเอากิโล ไฟนี้ที่ป่ะ ไล่ดูไฟด้วย ไปเฟิร์สพาพ่อกลับ ไปบัส
นี่เอ๋ยอ่ะมาไทยนะ
ไปแล้วหมอ ไป ลุงบัสไป ส่งไฟไป ไป
ลุง
พี่ FC พวกผมขออนุญาต
ลุง
พาลุง
ลุง
พี่พงกลับก่อนนะ ไป
ลุง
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 ลุง ที่คู่มันนั่นแหละลุง
ลุง
ไปบัส
หนึ่งสองสามต่อยมวยเลย
เบาๆนะ 1 2 3ก็พี่ FC ครับตอนนี้พวกผมก็ได้ออกมาแล้วนะซึ่งจะพาลุงพี่พงกลับบ้านก่อน1วันนะบาสนะก็ตอนนี้อาการลุงพี่พงก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่
เหมือนจะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เขมรที่พี่เมาและผมเนี่ยได้ไปปราบหรือเปล่าอันนี้พวกผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับพี่
ใช่
FC
ใช่
ไว้เดี๋ยวเราจะรักษาดูแล้วก็ถามคุณลุงพี่พงดูนะ
ใช่
ว่ามันเป็นยังไงนะครับเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็โอเคครับตอนนี้ก็จะขอตัวพาลุงพี่พงเนี่ยกลับบ้านก่อนแล้วพวกผมก็จะกลับบ้านก่อนนะซึ่งตอนนี้เราได้ขับไล่มันออกไปแล้วนะรีบสุ่มไฟมันกลัวไฟนะ PFC เราก็เลยรีบสุ่มไฟนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมกับน้องบาสน้องเฟิร์สแล้วก็คุณลุงผีโพงนะครับขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะครับ PFC และอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องบาสนะครับ PFC
บาสเดินป่าพาหลอนครับ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมทั้ง4คนนะครับขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฟิร์ส
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ PFC